สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวอย่างละเอียดกับเจ้า Toyota Yaris Ativ 2026 ให้ได้ชมกันแบบทุกซอกทุกมุมทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในและราคาที่ควรรู้เชิญชมกันเลยครับ เจ้า Yaris Ativ 2026 เปิดตัวมาพร้อมกับโฉมที่โฉบเฉี่ยวขึ้น เริ่มจากไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูแหลมคมมีลายกรอบไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความโมเดิร์นให้ด้านหน้า กระจังหน้าได้รับการออกแบบให้ดูใหญ่ขึ้น แผงกระจังมีลายเส้นที่เฉียบคมมาพร้อมกับกันชนหน้ายกสูงเล็กน้อย เพิ่มมิติให้ตัวรถดูเต็มและแกร่ง ล้ออัลลอยขนาด 15-16 นิ้วมีดีไซน์หลายแบบให้เลือกขึ้นกับรุ่นยางดูหนาแน่นมั่นคงกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวฝาท้ายออกแบบแบบลอยตัวพร้อมเส้นสายชัดเจน เพิ่มความรู้สึกว่ารถมีมิติกว้างขึ้น จากด้านข้างสังเกตได้ถึงแนวหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยให้ความสปอร์ต เส้น character line เด่นชัดวิ่งทอดจากไฟหน้าถึงไฟท้ายทำให้ตัวรถดูยาวและเพรียวกระจกข้างตกแต่งขอบดำทำให้มองรวมแล้วเรียบหรู ไม่หวือหวาแต่ดูลงตัวด้านหลังมีไฟท้ายแบบ LED ต่อแถบกันทั่วเคยเห็นในรถรุ่นใหม่ๆเสริมมาด้วยกันชนหลังที่ออกแบบให้ดูหนาและแข็งแรง มี diffuser เล็กๆใต้กันชนและปลายท่อไอเสียแอบแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้นอีกนิด เข้ามาภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Yaris Ativ รุ่นนี้ทำออกมาดีมากวัสดุใช้ได้ทั้งแผงคอนโซลใช้พลาสติกชนิดสี two-tone พร้อมวัสดุนุ่มในที่ที่ต้องจับหรือแตะ เช่นที่วางแขนเบาะนั่งหุ้มผ้าหรือหนังสังเคราะห์ ขึ้นกับรุ่นที่เลือกวางเบาะให้ความสบายมีสรีระรองรับร่างกายได้ดีเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงหน้าปัดเป็นดิจิตอลหรือผสมกับอนาล็อก ขึ้นกับรุ่นมีจอสัมผัสขนาดประมาณ 8 นิ้วใช้งานระบบความบันเทิงได้หลายแบบ รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth มีช่อง USB หอลายจุดระบบปรับอากาศอัตโนมัติให้ความเย็นเร็ว และเสียงเงียบห้องโดยสารออกแบบให้มีพื้นที่ศีรษะและขากว้างพอสมควรทำให้โดยสารได้สบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร สมรรถนะเครื่องยนต์เป็นจุดที่น่าสนใจ Toyota Yaris Ativ 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาดประมาณ 1.2 ถึง 1.3 ลิตร มีระบบวาล์วแปรผันและอาจมีรุ่นไฮบริดหรือออปชั่นไฟฟ้าที่เสริมเข้ามา ขึ้นกับตลาด กำลังแรงม้าพอเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกลเป็นครั้งคราว เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล การขับขี่ในเมืองมีอัตราการเร่งที่ดี เมื่อเข้าโค้งหรือขึ้นทางลาดชัน รถยังสามารถไต่ระดับได้ดีระบบกันสะเทือนปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวล ไม่แข็งกระด้างแต่ยังคงมีความมั่นคงเมื่อขับความเร็วสูง แฮนด์ลิงงอแม่นยำพวงมาลัยไฟฟ้าให้น้ำหนักพอดีไม่เบาหรือหนักเกินไประบบเบรกทำงานได้ดีมี ABS EBD และอาจมีระบบเสริมอย่าง BA หรือระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน เรื่องความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐานใหม่